วันนี้มามาพบกับต้นหมากเล็กหมากน้อยนะคะ หรือที่เรียกว่าต้นมั่งคั่งนะคะ จะมาทำการ ริดใบของมันนะคะ เนื่องจากว่าใบของมันเนี่ย แก่เต็มที่แล้ว ถ้าเราปล่อยให้มันผลัดใบของมันเองนะคะ ความสวยของใบใหม่ที่ออกมานะคะ มันจะสวยได้ไม่เต็มที่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แม่ค้าก็เป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ เพิ่งจะหัดเล่นได้ไม่กี่ปี ต้นไม้ที่อยู่ในร้านของเราเป็นต้นไม้ที่รับมาแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกค้าท่านที่สนใจนะคะ ต้นมั่งคั่งต้นนี้เป็นทรงสวนป่ารากเดียว มีด้วยกันทั้งหมดสี่ลำต้นนะคะ ในรากเดียว เดี๋ยวหันให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ สังเกตดูนะคะ ตรงนี้เป็นต้นประธาน เป็นซากที่เราทำขึ้นมา ตัวนี้ทรงสวยมากเลยค่ะ ขอตัดขอริดใบไปด้วยนะคะ แม่ค้าก็แม่ค้ามือใหม่นะคะ ช่องของเราก็เป็นช่องน้องใหม่ ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ชาวบอนไซทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามผลงานของช่องของเราด้วยนะคะ รู้สึกว่ายอดวิว ยอดกดไลค์ กดแชร์ในช่องของเราน้อยเหลือเกินนะคะตอนนี้ อันนี้โชว์โชว์รูปต้นไม้นะคะ ไปก่อน ช่องของเราชื่อช่อง Peepo Bonsai กระถางโหดนะคะ หลักๆเลยเราจะขายกระถางส่วนต้นไม้เนี่ยเราก็มีเหมือนกันนะคะ กระถางที่ช่างของเราทำก็จะเป็นในแนวทิวทัศน์ขุนเขา ซึ่งเราจะออกแบบกระถางได้ก็ต่อเมื่อ ต้องเห็นต้นไม้ต้นนั้นก่อนนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสำหรับการริดใบของไม้ต้นนี้ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการคัดกิ่งนะคะ สำหรับไม้ต้นนี้เราสามารถที่จะริดใบ ออกให้หมดในคราวเดียวกัน เพราะเขาเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงมาก หากพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะคะ เจ้าชายต้นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ